อย่ากินหอยทะเล ถ้าคนดูจะมีผัว อย่าลืมพวกตัวลิเก กราบเลยเดี๋ยวพาคุณโบสถ์จะได้บุญแล้ว
เป็นเวลาเดียวที่คุณวิชิตพร้อมด้วยเจ้าอนุทัศน์ลูกชาย มาทำเวลาที่เจ้าอนุทินเข้าโบสถ์
แม่
อนุทิน ทำไมเนี่ยลูก ทำไมจะบวชแล้วทำไมไม่บอกพ่อสักคำนึงเลยอ่ะ กุหลาบเธอใจร้าย ทำไมลูกเราจะบวชทำไมไม่บอกพี่เลย
ก็ฉันบอกพี่แล้วไงพี่บอกว่า
อะไร วันนั้นพี่หยอดล้อมันเล่นนี่แม่จ๋าพ่อจ๋านะที่หนูทำไมวันนั้นล่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีเจตนา อยากจะรอลูกชายมันเล่นจะดูที่ความเข้มแข็งมันเป็นยังไง
ล้อเล่นเหรอลูก
แม่ไม่มีอะไรเลยนะแขกที่มาวันนี้ไม่มีอะไรฉันตั้งใจมา
แค่พี่มางานบวชลูกชายน่ะฉันก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะ รอย 2 ปีลูก
มันก็เหลือเกินนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวกุหลาบจะให้ลูกน่ะมาขอขมาพี่นะพี่นะ
แต่นี่
อนุทินพ่อเข้ามาแล้วลูกไปกราบพ่อซะลูกไปไปลูกไป ไปแล้วครอบครัวเราจะได้อยู่พร้อมหน้าสักที
รออีก 2 ปีไงลูก
เป็นยังไงลูก
อนุทินกราบพ่อนะครับ
อนุทิน พ่อ อโหสิกรรมให้เจ้า โอ้
พี่ทำอะไรลูกฉันจะขอร้องให้ทำอะไรลูกฉันเลย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
แม่
ทำไม อีกแค่2 ปี รอลูกกูบอกไม่ได้
อย่าทำลูกฉันเลยฉันขอร้องลูกฉันปล่อยลูกฉันเถอะ
อ๋อ
อนุทิน
ที่มานั่ง เนี่ย เจ้าภาพเหรอ เจ้าภาพ โอ้ เอา อยากจะบวช อยากให้มันบวชใช่ไหม ได้ ฉันบวชให้ก็ได้
ตีซะจนหน้าแตกเลยครับสู้ทน